เอาสองเส้นเกิงลงที่นี่ เน้นกับปลาใหญ่ปลาน้อยจะปลาหันเนออ้าหนึ่งตัวปลาสลิดเจ้า จ้านี่โอ้ยหนึ่งตัวปลากันโอ้ยสองตัวปลาสตูบ เออ นี่ปลา สลิดเจ้าใหญ่เจ้า อ้าหันจะว่าก็ล่มนี่มามันมาไปเจ้ามา สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้ปลามารุ่นใหม่นี่เห็นแล้วเจ้าเนาะ นี่หลังจากเว้นไปสองวันมาได้เจ้านี่ ดูน้ำแห้งลงขนาดเลย น่าจะพึ่งแห้งเจ้านี่หญิงหนึ่งจะให้ดูตีหญิงหนึ่งยก วันนั้นหญิงหนึ่งยกบนแพ้กันเนาะ แล้วก็เทิบลงไปเจ้านี่ตัดลักตีหนึ่งแปลงหัน หันตัดนี่เจ้า อ๋อ เนี่ยถ้ามันแห้งลงน้อยลงตัดไม่ได้เจ้านี่ นี่เนาะ โอเคเจ้าโอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้าจะม่วนจะมานก็เนาะวันนี้ เจ้าในเจ้าหลังจากติดตั้งกล้องเสร็จเนาะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้าจะมีป่าก็ ถ้าน้ำกำลังลงวันนี้นี่อาจจะพอได้ป่าอยู่เจ้า แต่ถ้าลงตะวันแล้วก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ดูอันเนี่ยก็ดินตั้งบนแล้วเหมือนจะน้ำถึงลงเจ้า มันเปียอยู่เนาะ หนึ่งเอาสองเส้นเกิงลงเจ้านี่ เน้นกับป่าใหญ่ป่าน้อยจะปลาหันเนออ้าหนึ่งตัวปลาสลิดเจ้า อีกา มันมันตัวแรก ที่มันจะประชังลงไปที่นี่ ตัวแรกเจ้า มือยังไม่ได้ใส่ <laughs> ยกเอาเลยก็ใช้ก็เนาะ เดี๋ยวเด้อ วางลำบากกว่าเดิม นี่เจ้ามันมันมันตัวแรกเจ้านี่ นี่เนาะ โอ้ยโอ้ยหนึ่งตัวปลากันโอ้ยสองตัวปลาสตูบ ปลา สตูบเจ้า มันมัน เจ้าเยี่ยมตัวปลากระดี เออ ขำเจ้า น้อยขำ กระดี เจ้า วางหนักเจ้า เออ มีของ มีปลาสตู เจ้า มานั่นมาใส่งามอยู่ เออ เอาพอ เออ เออตัวนี้ วางลำบากหน่อย นี่ก็เกือบโป เสียงปลาออกอยู่ตัวนี้ พอเสียงขึ้น เราเสียงหอมเนี่ย โอ้โห รุ่นป่าใหญ่เนาะเจ้าเนาะน้ำจีอีเจ้า เอาติดอะไรเอ่ย ไปแล้ว ติดเจ้า นิดหน่อย น้อยหลอดหมดเจ้า ออกข้างตีนนึงนี่แต่ ลงต้มต่ำ กดกล้องกับจ้า เลาะหินเจ้า ออกนี่แต่เนาะ ข้างอย่างนึงนี่แต่เจ้า เฮ้ยตัวน้อยตึมได้หรอ ออกง่ายแต่ จำตาใหญ่ลงไปจ้าเนาะ จำจำตาใหญ่ก็จะได้กับปลาใหญ่เจ้าตัวน้อยก็จะบ่ค่อยหันเนาะ จำตาน้อยก็ถ้าปลาใหญ่เข้าก็ปวดเนี่ยมั้งเจ้า จะได้ก็บ่ดี เออได้ละ <laughs> ปลาน้อยตัวแรกปลาแป๊บจะรอด โอเคอยู่เจ้า หาอันกันข้าวก็กั้มหินเจ้านี่ ถ้าหลังกันข้าวมันยาวเนาะ มันมันมัน ขัน อุ้ย พูดว่าบเล็กบเล่น อุ้ย ขันออก จกแปลก อ้อยดาดเจ้านี่ นะเจ้าปู อุตส่าห์เตรียมเบ็ดมาใส่ ซ้ำน้ำแห้งเนาะก็เลยใส่เลาะตะลิงเนี่ยเจ้า ตะกี้มีปลาดุกใหญ่มากินอยู่เจ้ามันปลาไปหวันก็ไม่อีวะ มันไม่ได้เอากระชังไปตัวก็เลยลุดไปเหี่ยตัวจัดใหญ่เจ้า นี่หัวได้ก็ นี่เจ้าวันนี้บรรยากาศน้ำกกมีไผมายกจำซากคน สงสัยประจะมาวันตีหนึ่งมาแล้วเนาะเออประมาณเนาะ สงสัยป่าบ่ค่อยมีแล้วเจ้า หน้าม้าไหลเตื่อป่าบ่ค่อยขึ้นค่อยล่องเนาะ กูได้ตั๋วแล้วเจ้า โอเคมาลุ้นกันต่อเจ้ากับจำจำต่อนะมันแปลกใจอย่างมันเข้าเนี่ยวมันต้องมียาก เกิดตั้งหลุมแหน่เลยเจ้านี่ การนี้มาเลยนี่เป็นไปมันได้ก้าเนี่ยเนี่ยงาต่อน้อยถึงจะประคำนี้มาเจ้า ดูปากจำพูดเจ้านี่ เป็นน้อยเดียวแต่เหนียวเจ้านี่ ได้กี่ตัวแล้วเจ้า ได้ปลาอย่างปลาตองแต๊บ ตองแต๊บตัวเจ้า ตกแดดออกเจ้านี่ดู ฝนก็ตกแดดก็ออก จี้น่าจะได้ป่าเข้าดีนะเนาะ คนคนสามที่พอสักตัวก็ ร้อนมาออกหัวใกล้ๆก็ยกขึ้น ป้อมหันมาออกกันแล้ว โอ้ทำเห็น นี่ก็ไม่ ไม่ฟัง นี่กะมาลุ่นป่าตัวใหญ่นะสมบัติขึ้นบนหล่อง กันแก้วบักหัน ขับลูก ตกหนักคุณติ๊กเจ้า ล่ม ล่มเออปลา อันนี้ก็ยังดี ถ้าฝนตกหนักนี่อีกหนึ่ง ยกมาได้เอ่ยใครทำมาได้เนาะ จ้องอันน้อยเจ้า กองเปีย เจ้าหลังจากฝนหายเนาะมาลุ้นด้วยกันต่อเจ้า ว่าจะมีป่าก็ โอ้ยกว่าจะได้มา ก็เป็นตุกเป็นยากเนาะเจ้าเนาะ มาแล้วมีป่านี่ซ้ำใจอ่อนเจ้า ไปก่อยสุ่มยกไปเยอะเนาะ โอ้ได้ตัวใหญ่กันเตอ สักตัวก็ยังดี แต่เจ้าตักแซบ จะเปลี่ยนจำก็ เสียเวลาเจ้าหนึ่ง เปลี่ยนจำก็โอ้จะมีป่าน้อยเห็นก็ เนี่ยใส่สุ่ม รอดักป่าใหญ่เอาเจ้า คงจะมีก็เนาะแต่ป่าออกข้างนี่มีอยู่เจ้า เมื่อกี้ปู่ใส่เบ็ดได้ปลาดุกตวงเนาะ โอ้ฟ้าหลังฝนนี่ห้อนขนาดเลยเจ้านี่ แดดแสบขนาดเลย เมื่อกี้ป่าออกโคนะเจ้า วันก่อนตีป่าตัวใหญ่ทะลุจำอีกหนึ่งก็ออกตะโคเนี่ยเนาะ โคข้างๆนี่เจ้า นี่ ตัวใหญ่ขนาดเลย วันนี้หมูหัวจะมีก็เนาะ มันรุ่นกันเจ้า ปลามงปลามังปกติจะได้ตลอดตัดไหมนี่วันนี้มาหันเลยเจ้านี่ ปลามันก็ได้เนอะ ที่มันบลอดจำ สองกำแหลกอันยกเหมือนเขาถ่ากันนะเนาะ ปลาเข้าเจ้า หลังจากนั้นก็ดักแซบ น่ะตัวน้อยตัวนี้ มันความเป็นไงหลอดไปหมด เออหันจะว่าขลุ่มนี้มาเหมือนมันตะเพียนเจ้ามาละ นี่แกหลังฝนตก เออ มีแขนหน่อยหัวมาได้ช็อตเด็ดให้ เอฟ ซี ได้ดูเจ้าหนึ่ง โอ้ยมันมันมัน ขอมีกำลังใจนะเจ้า เออเด้อ เจ้า ตัวใหญ่อยู่มันมันมันเจ้า หนึ่งตัวหนึ่งตัวหลอดไปอย่างละ ปลาแป๊บปลาสีเหลืองเจ้า น้อย โอ้ปลากระดีนี่หนึ่งตัว ทุกคน ก็ต้องปืนของต่างหาก เจ้า เออเออเก็บหมดสายละปล่อยไปเหี้ย ติดจำ ปลาปุ่งออกจากข้างนี่เจ้าเจนจริงนึกว่าปลานี่กระชังว่าใจแล้วมันเป็นจีไปพุ่นเลยเจ้านี่ยกบตันสักกำเจ้า มันเลาะหิมเนาะ ปลาอาจจะหล่องมันไรเอ่ยมาตอนก็ได้เนาะหลังฝนตกนี่เจ้า อ้อมก็ ล่ม เริ่มมาให้ตื่นเต้นมันขึ้นแล้วเจ้า อาจจะลองมาตอนนี้ก็ได้เนาะ ตัวเดียวตัวใหญ่ๆสักตัวเตอ โดดเขาจำมั่ว สังเกตน้ำเอาเจ้า ถ้ามีพิรุธหน่อยนี่ยกเลย ล่ม เจ้าโหบนจอมเบ็ดบนโหม่วนอย่างกันมาโหเนาะให้ดูจังเนาะ ตรงหน้าฝ่ายพระเจ้า ถ้าจะได้ป่ากันเนาะเมื่อกี้เป็นโหอย่างกันมาโหเจ้านี่ มาโหโหได้ป่าหรือโหป่าลุด เนาะ ป่ามันไถมาเล่นตรงน้ำติดโต๊ะเขาเนาะเจ้านี่ เดี๋ยวรุ่นด้วยกันนี่แหมสักพักเนาะเจ้าเนาะอีห่อนเนาะเดี๋ยวนี้บดมืดมาแหมแล้วเจ้า อากาศ หลายอารมณ์ขนาด ป่าเข้า โอ้ขำเหมาะ อืมเนาะ สองน้อยเดียวนะเจ้าหนึ่ง ตะขัน ไม้หนึ่งตัวปลาสร้อยสองตัวเออตัวนั้นลด ตัวนั้นตัวน้อยหน่อยลด โอ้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  ขึ้นกับหัวหลอดแล้วนะ ไป มาแล้วปลาสร้อยเอ้ยมาแล้วปลาสร้อย เมื่อกี้ตัวมันไถน้อยไปหน่อย ไถจับหูจำพอดี เจ้า เออ นี่ปลากระสลิดเจ้าใหญ่ดู โอ้หันคอมันกำลังมา เมื่อกี้ยังนึงขึ้นไปกินน้ำเนาะ ป่ายังมูออกหน้าจับนี่เจ้าใหญ่ขนาดนี้ดูโอ้ตัวใหญ่ขนาดเจ้า มันมันมัน ฝนก็จะมาแล้วเจ้า
ตัวรับมรสุมอีกรอบ
เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ฝนจะตกมั้งเนาะ นี่นึงยกแหม ห้ากำเจ้า ก็จะยกแหมซาวกำทำไหวละ ป่าบ่ค่อยมีเจ้านี่ ค่อยล่องค่อยขึ้น สุ่มไหนก็ได้เข้า การยกสิบกำไหมเนาะ อ่ะครั้งที่หนึ่งบรรยากาศเจ้าดู ฝนก็กำลังจะมาละ กี่แดดออกห่อนขนาดเนาะ นี่ฝนจะมาแล้ว รุ่นแหม ห้ากำเจ้า ห้ากำแทบได้ปิกบ้านทันทีเลยเนาะ ที่สอง ฟ้าแลบเส้นตรงตั้งหน้าอย่างหนึ่งฮั่นเลยเจ้านี่ ล่อง สาม กองตักครั้งที่สามเสียงฟ้าห้องมาแล้วเจ้าเออ บอกกองตักสายฟ้าตะกี้เนาะ เอาครั้งที่สี่แบบรวดเร็วโอ้ย หูแต่มกะโอ้ยหลายหูขนาดเลยมุมมัน สาวฟังหมดละ ครั้งสุดท้ายเจ้า อะไรจะอยู่ตองกำเหมือนเดิมเนาะ ถึงว่าอันป่าบ่ค่อยหล่องเนาะป่านหูฝนเจ้านี่ นี่เรา อ่ะครั้งสุดท้ายยังรวดเร็ว แค่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะเดี๋ยวไปดูผลสรุปท้ายคลิปเจ้ากับผลงานวันนี้เพอขตอนหนึ่งเจ้า อีกหนึ่งเก็บกล้องแป๊บเนาะ เจ้านี่เจ้าสรุปผลงานป่าอีกหนึ่ง อ๋อห้อย นี่เจ้ากำแหลกมาเหมือนจะม่วนจะมานเนาะ กำแหลกได้ป่าอัน สลิดอันนี้กับป่าสตูบนี่เจ้า แล้วกับป่าน้อยคือว่าน่าจะม่วนเนาะวันนี้เนาะ ปรากฏว่าโอ้ยหลังจากนั้นมันฝนตกก็บ่มีป่าเข้าเลยเจ้าปลาดุกนั่นของปู่ใส่เบ็ดได้เนาะ แต่นี่ปลาสลิดใหญ่นี่เข้าจำอีกหนึ่งตอนท้ายนี่เจ้า ได้ผลงานหมดเอียเจ้านี่เพิ่ก็ตอนหนึ่ง เดี๋ยวอีกหนึ่งก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่เนาะเจ้าเนาะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็รอดูในคลิปนะเจ้าเนาะรอดูอ่า อี พี หน้าเจ้าว่าอีกหนึ่งจะไปเก็บบรรยากาศที่หนองไหนหรือไม่ไหนให้พอเนาะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ฝนไหลแล้วเจ้าเดี๋ยวดู ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า นี่ดู